แปลหนังสือธรรมบทภาคที่สามเรื่องแห่งชาวนาหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตั้งแต่กัสสกวัตถุเป็นต้นไป กัสสกวัตถุอันว่าเรื่องแห่งชาวนามยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหรันโตเมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระวิหารชื่อว่าเชตวันอารัพภะทรงปรารภกาสกังซึ่งชาวนาเอกังคนหนึ่งกเถสีตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้อิติว่า นาตังกัมมังกตังสาธุอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าโสกัสโกนว่าชาวนานั้นกสติย่อมไถเขตังซึ่งนาเอกังแห่งหนึ่งอวิทูเรในที่ไม่ไกลสาวัตถิโตแต่เมืองชื่อว่าสาวัตถีโจรานว่าโจรทั้งหลายปวิสิตวาเข้าไปแล้วนครังสู่พระนครอุทกะนิทมะเนนะโดยช่องอันเป็นที่ไขออกซึ่งน้ำพินทิตวาทำลายแล้วอุมมังคังซึ่งอุโมงค์อัฏฐกุเลในตระกูลอันมั่งคั่งเอกสมิงตระกูลหนึ่งปวิสิตวาเข้าไปแล้วขเหตวาถือเอาแล้วหิรัญยสุวรรณังซึ่งเงินและทองพหุงมากนิขมิงสู่ออกไปแล้วอุทกานิทเมนะโดยช่องอันเป็นที่ไขออกซึ่งน้ำเอวะนั่นเทียวโจโรอันว่าโจรเอโกคนหนึ่งวันเจตวาลวงแล้วเตโจเรซึ่งโจรทั้งหลายเหล่านั้นกัตวากระทำแล้วสหัสสัทวิกังซึ่งถุงทรัพย์พันหนึ่งเอกังถุงหนึ่งโอวัติกายังในเกลียวผ้าคันตวาไปแล้วเขตตังสุนาตังนั้นพาเชตวาแบ่งแล้วพันดังซึ่งสิ่งของสัตทิงกับเตหิโจเรหิด้วยโจรทั้งหลายเหล่านั้นอาทายะถือเอาแล้วคัดฉันโตไปอยู่นาสันลเขสิไม่กำหนดแล้วสหัสสัทวิกังซึ่งถุงทรัพย์พันหนึ่งปาตมานังอันตกไปอยู่โอวัติกโตจากเกลียวผ้าตังทิวสังในวันนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาโอโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่โลกังซึ่งโลกปัจจุสัสมเยในสมัยอันขจัดเฉพาะซึ่งเมื่อทิสวาทรงเห็นแล้วกัสกังซึ่งชาวนาตังนั้นปวิถังผู้เข้าไปแล้วอันโตในภายในญาณชาลสะแห่งข่ายคือพระญาณอัตโนของพระองค์อุปทาเรนโตทรงใคร่ครวญอยู่อิติว่าการนังอันว่าเหตุกิงอะไรนุโขหนอแลภวิสติจักมีอิติดังนี้อัทสะได้ทรงเห็นแล้วอิทังการนังซึ่งเหตุนี้อิติว่ากัสโกนว่าชาวนาอายังนี้ขมิสติจากไปกสิตุงเพื่ออันไถปาโตแต่เช้าวะเทียวพันดาสามิกาปิแม้อันว่าเจ้าของแห่งพันดะทั้งหลายคันตวาไปแล้วอนุปทางสู่ที่มีรอยเท้าตามโจรานังแห่งโจรทั้งหลายทิสวาเห็นแล้วสหัสสัทวิกังซึ่งถุงทรัพย์พันหนึ่งเคเตในนาตัสสะกสกัสสะของชาวนานั้นคันหิสันติจักจับเอตังกสกังซึ่งชาวนานั่นอัญโยปุคโลนว่าบุคคลอื่นทเปตวาเว้นมังซึ่งเราสขินามะชื่อว่าเป็นพยานตัสสะกัสสกัสสะของชาวนานั้นณภวิสติจักไม่มี อุปนิสยโยปิแม้อันว่าธรรมเป็นอุปนิสัยโสตาปฏิมัคคัสสะแห่งโสดาปฏิมัคอธิมีอยู่อสะกัสสกัสสะแก่ชาวนานั้นตถฐาเนมยาคันตุงขีดตุงอันว่าอันมยาอันเราคันขีดไปตถฐาเนในที่นั้นวัตติย่อมควรอิติดังนี้
ตถฐาเนมยาคันตุงอันว่าอันอันเราไปในที่นั้นวัตติย่อมควรอิติดังนี้
กัสสโกนว่าชาวนาโสปิแม้นั้นคโตไปแล้วกสิตุงเพื่ออันไถปาโตแต่เช้าวะเทียวสถานว่าพระศาสดาอานันทเถเรนะมีพระเถระชื่อว่าอานนท์ปัจฉาสมณเณนะผู้เป็นปัจฉาสมณะอคมาสิได้เสด็จไปแล้วตถฐานเนในที่นั้นกาสโกนว่าชาวนาทิสวาเห็นแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาคันตวาไปแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วภควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าอารพิเริ่มแล้วกสิตุงเพื่ออันไถปุณะอีกสถานว่าพระศาสดาอวัตวาไม่ตรัสแล้วกินจิวจนังซึ่งพระดำรัสอะไรอะไรสัตทิงกับเตนะกัสเกนะด้วยชาวนานั้นคันตวาเสด็จไปแล้วสหัสสัทวิกายปฏิตัฏฐานางขีฐานางสู่ที่สหัสสัทวิกายะแห่งทรัพย์พันหนึ่งปฏิตะขีดตกแล้วสหัสสัทวิกายะปฏิตัฏฐานางสู่ที่แห่งถุงทรัพย์พันหนึ่งตกแล้ว
ทิสวาทรงทอดพระเนตรเห็นแล้วสหัสสัทวิกังซึ่งถุงทรัพย์พันหนึ่งต่างนั้นอาหะตรัสแล้วอานันทเถรังกะพระเถระชื่อว่าอานนท์อิ
ติว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ตวังอันว่าเธอปัสสะจงเห็นอาสีวิโสอันว่าอสรพิษอิติดังนี้อานันทเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์อาหากราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหังอันว่าข้าพระองค์ปัสสามิเห็นอยู่อาสีวิโสอันว่าอสรพิษโครวิโสตัวมีพิษร้ายอิติดังนี้กัสโกนว่าชาวนาสุตวาฟังแล้วกระถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวตังนั้นจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าเอตังฐานังอันว่าที่นั่นจรณัฏฐานังเป็นที่เป็นที่เที่ยวไปเวลายะในเวลาวาหรือวาหรือว่าอเวลายะในสมัยมิใช่เวลามะมะแห่งเราโหติย่อมเป็นกิระได้ยินว่าอาสีวิโสอันว่าอสรพิษอธิมีอยู่เอถฐาเนในที่นี้อิติดังนี้สัทธริครั้นเมื่อพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วเอตกังมีประมาณเท่านี้ปักกันเตเสด็จหลีกไปแล้วอาทายะถือเอาปโตทยัตถิงซึ่งด้ามแห่งปตักคโตไปแล้วจินตเนนะด้วยความคิดอิติว่าอหังอันว่าเราอาสีวิสังยังอสรพิษนางนั้นมาเรสามิจักให้ตายอิติดังนี้ทิสวาเห็นแล้วสหัสทวิกังซึ่งถุงทรัพย์พันหนึ่งจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าตังวัจนังอันว่าพระดำรัสนั้น
อิมังสหัสสทวิกังสันทายะสัทธารากถิตังกถิตังเป็นพระดำรัสสัทธาราอันพระศาสดากถิตังตรัสแล้วสันทายะหมายเอาอิมังสหัสสทวิกังซึ่งถุงทรัพย์พันหนึ่งนี้
อิมังสหัสสทวิกังสันทายะสัทธารากถิตังเป็นพระดำรัสอันพระศาสดาตรัสแล้วทรงหมายเอาซึ่งถุงทรัพย์พันหนึ่งนี้ภวิสติจักเป็นอิติดังนี้อาทายะถือเอาแล้วตังสหัสสทวิกังซึ่งถุงทรัพย์พันหนึ่งนั้นนิวัตโตกลับแล้วทเปตวาวางไว้แล้วตังสหัสสทวิกังซึ่งถุงทรัพย์พันหนึ่งนั้นเอกมันเตนะที่สุดส่วนข้างหนึ่งอัตโนอภยตตายะขีดตายะเพราะความที่อัตโนแห่งตนอภยตะขีดเป็นคนไม่ฉลาดอัตโนอภยตตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นคนไม่ฉลาดปฏิชาเทตวากลบแล้วปังสุนาด้วยดินร่วนอารพิเริ่มแล้วกสิตุงเพื่ออันไถปุณาอีกมนุษย์สาปิแม้อันว่ามนุษย์ทั้งหลายรัตติยาครั้นเมื่อราตรีวิภาตายะสว่างแล้วทิสวาเห็นแล้วโจเรหิกตกรรมังขีดกรรมังซึ่งกรรมโจเรหิอันโจรทั้งหลายกตะขีดกระทำแล้วโจเรหิกตกรรมังซึ่งกรรมอันโจรทั้งหลายกระทำแล้วเคเหในเรือนคัดฉันตาไปอยู่ปทานุปทางสู่ที่มีรอยเท้าและรอยเท้าตามคันตวาไปแล้วเขตังสู่นาตังนั้นทิสวาเห็นแล้วตถาฐาเนโจเรหิพันดัสสะภาชิตฐานังขีดฐานังซึ่งที่พันดัสสะแห่งสิ่งของโจเรหิอันโจรทั้งหลายภาชิตะขีดแบ่งกันแล้วตถาฐาเนในที่นั้นตถาฐาเนโจเรหิพันดัสสะภาชิตฐานังซึ่งที่แห่งสิ่งของอันโจรทั้งหลายแบ่งกันแล้วในที่นั้นอัทสังสุได้เห็นแล้วปทวลานชังซึ่งรอยแห่งเท้ากสกัสสะของชาวนาเตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วปทานุสาเรนะตามแนวแห่งรอยเท้าตัสสะกสกัสสะของชาวนานั้นทิสวาเห็นแล้วกสเกนะทวิกายะทปิตฐานังขีดฐานังซึ่งที่ทวิกายะแห่งถุงกสเกนะอันชาวนาทปิตะขีดวางไว้แล้วกสเกนะทวิกายะทปิตฐานังซึ่งที่แห่งถุงอันชาวนาวางไว้แล้ววิยูหิตวาคุยแล้วปังสูงซึ่งดินร่วนอาทายะถือเอาแล้วทวิกังซึ่งถุงตัดเชตวาคุกคามแล้วอิติว่าตวังอันว่าเจ้าวิลุมปิตวาปล้นแล้วเคหังซึ่งเรือนเคตังกสมาโนวิยะวิยะเป็นผู้ราวกะว่ากสมาโนไถอยู่เคตังซึ่งนาหุตวาเป็นวิจรสิย่อมเที่ยวไปอิติดังนี้โปเทตวาโบยแล้วทันเดนะด้วยท่อนไม้เนตวานำไปแล้วทัศยิงสุแสดงแล้วรัญโยแก่พระราชาราชาว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้วประวัติงซึ่งเหตุเป็นไปทั่วตังนั้นราชปุริเสยังราชบุรุษทั้งหลายอาณาเปสิทรงให้รู้ทั่วแล้วว่าทางซึ่งการฆ่าตัสสะกัสสกัสสะซึ่งชาวนานั้นราชปุริสาอันว่าราชบุรุษทั้งหลายพันธิตวาผูกแล้วตังกสกังซึ่งชาวนานั้นกตวากระทำปัจฉาพาหังให้เป็นผู้มีแขนในภายหลังตาเลนตาเคี่ยนอยู่กสาหิด้วยหวายทั้งหลายนยิงสุนำไปแล้วอาคาตนางสู่ที่เป็นที่นำมาฆ่าโสกสโกนว่าชาวนานั้น ราชปุริเสหิกสาหิตาลิยมาโนตาลิยมาโนผู้ราชปุริเสหิอันราชบุรุษทั้งหลายตาลิยมาโนเคี่ยนอยู่กสาหิด้วยหวายทั้งหลายอวัตวาไม่กล่าวแล้วกินจิวจนังซึ่งคำอะไรอะไรอันยังอื่นวทันโตคัจฉติย่อมกล่าวไปอยู่อิติว่าสัทธาว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วอิติว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ตวังอันว่าเธอปัสสะจงเห็นอาสีวิโสอันว่าสรพิษอิติดังนี้อานันทเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์อาหากราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหังอันว่าข้าพระองค์ปัสสามิเห็นอยู่อาสีวิโสอันว่าอสรพิษโครวิโสตัวมีพิษร้ายอิติดังนี้อิติดังนี้อัฏฐครั้งนั้นราชปุริสาอันว่าราชบุรุษทั้งหลายปุชิตวาถามแล้วนางกัสสกังซึ่งชาวนานั้นอิติว่าตวังอันว่าท่านกเถสีกล่าวแล้วกระทังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวสัตถุของพระศาสดาจะด้วยเอวะนั่นเทียวอานันทเถระสะของพระเถระชื่อว่าอานนท์จะด้วยเอตังการนังอันว่าเหตุนั่นกิงนามะชื่ออะไรอิติดังนี้วัจเนครั้นเมื่อคำอิติว่าอหังอันว่าเราละภามาโนเมื่อได้ทัดถุงเพื่ออันเฝ้าราชานางซึ่งพระราชากเทสามิจักบอกอิติดังนี้เตนะกัสเกนะอันชาวนานั้นวุเตกล่าวแล้วเนตวานำไปแล้วสันติกังสู่สำนักรัญโยของพระราชากัทยิงสุกราบทูลแล้วประวัติงซึ่งเหตุอันเป็นไปทั่วต่างนั้นรัญโยแก่พระราชาอัฏฐครั้งนั้นราชาว่าพระราชาปุชิตรัสถามแล้วนางกัสสกังซึ่งชาวนานั้นอิติว่าตวังอันว่าเจ้ากเถสิกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้กัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้โสปิกัสโกนว่าชาวนาแม้นั้นวัตวากราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอหังอันว่าข้าพระองค์โจโรเป็นโจรอัมหิย่อมเป็นนาหามิได้อิติดังนี้อาจิคีกราบทูลแล้วปวัตติงซึ่งเรื่องอันเป็นไปทั่วต่างนั้นสัพพังทั้งปวงปัฏฐายะจำเดิมอัตโนกสนัตถายะนิขันตกาลโต ขีดกาลโตแต่การอัตโนแห่งตนนิขันตะขีดออกไปแล้วกสนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่อันไถอัตโนกสนัตถายะนิขันตกาลโตแต่การแห่งตนออกไปแล้วเพื่อประโยชน์แก่อันไถรัญโยแก่พระราชาราชาว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้วกระถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวตัสสะกสกัสสะของชาวนานั้นวัตวาตรัสแล้วอิติว่าพระเนแนพนายอายังกสโกนว่าชาวนานี้อปทิสติย่อมแสดงอ้างสถารังซึ่งพระศาสดาอัคคปุคลังผู้ทรงเป็นบุคคลผู้เลิศโลเกในโลกกัตวากระทำสักขิงให้เป็นพยานมายาเอตัสสะกสกัสสะโทสังอโรเปตุงขีดตุงอันว่าอันมายาอันเราอโรเปขีดยกขึ้นโทสังซึ่งโทษเอตัสสะกสกัสสะแก่ชาวนานั่นนายุตตังไม่ควรแล้วมายาเอตัสสะกสกัสสะโทสังอโรเปตุงอันว่าอันอันเรายกขึ้นซึ่งโทษแก่ชาวนานั่นนายุตตังไม่ควรแล้ว อหังอันว่าเราชานิสามิจักรู้กัมมังซึ่งกรรมมยากตพังอันอันเราควรกระทำเอทวัตถุมหิในเรื่องนี้อิติดังนี้อาทายะพาวแล้วตังกัสสกังซึ่งชาวนานั้นคันตวาเสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาสายันหสมัยเยในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวันปุชิทูลถามแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติว่าภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าตุมเหอันว่า
พระองค์ทั้งหลายคตาเป็นผู้เสด็จไปแล้ว
กัสกัตถานางสู่ที่อันเป็นที่ไถกัสกัสสะแห่งชาวนาเอตัสสะนั่นสัตทิงกับอานันทเถเรนะด้วยพระเถระชื่อว่าอานนท์
อัฏฐะย่อมเป็น
กัจจิแลหรืออิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วอิติว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรอามะขอถวายพระพรเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาปุชิทูลถามแล้วอิติว่ากิงวัตถุอันว่าวัตถุอะไรโวอันพระองค์ทั้งหลายทิฏฐังทรงเห็นแล้วตถาฐาเนในที่นั้นอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วอิติว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรสหัสสัทวิกาอันว่าถุงทรัพย์พันหนึ่งเมอันอัตมภาพทิฏฐาเห็นแล้วตถาฐาเนในที่นั้นอิติดังนี้โสราชาว่าพระราชานั้นปุชิทูลถามแล้วอิติว่าตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายทิศวาครั้นทรงเห็นแล้วอโวจุทะได้ตรัสแล้วกิงวจนังซึ่งพระดำรัสอะไรอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วอิติว่ามหาราชาดูก่อนมหาบพิตรอหังอันว่าอาตมาภาพทิสวาครั้นเห็นแล้วอโวจริงได้กล่าวแล้วอิทังนามวจนังซึ่งคำชื่อนี้อิติดังนี้โสราชาว่าพระราชานั้นอาหากราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสเจท่าว่าปุริโสอันว่าบุรุษอยังนี้ณอกริสะจักไม่ได้กระทำแล้วอปทิสังซึ่งการแสดงอ้างตุมหาทิสังปุคลังปุคลังซึ่งบุคคลตุมหาทิสังผู้เช่นกับด้วยพระองค์ไซอยังปุริโสอันว่าบุรุษนี้นาลพิสะจักไม่ได้แล้วชีวิตตังซึ่งชีวิตปณะแต่ว่าชีวิตตังอันว่าชีวิตเตนะปุริเสนะอันบุรุษนั้นลัทธังได้แล้วกเทตวาเพราะกล่าวตุมเหหิกถิตะกถังขีดกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวตุมเหหิอันพระองค์ทั้งหลายกถิตะขีดตรัสแล้วอิติดังนี้ตุมเหหิกถิตะกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวอันพระองค์ทั้งหลายตรัสแล้วอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาวัตวาทรงสดับแล้วตังวจนังซึ่งพระดำรัสนั้นวัตวาตรัสแล้วอิติว่ามหาราชาดูก่อนมหาบพิตรอามะขอถวายพระพรเอวังอันว่าอย่างนั้นอหังปิแม้อันว่าอาตมาภาพวัตวากล่าวแล้ววจนังซึ่งคำเอตกังอันมีประมาณเท่านี้เอวะนั่นเทียวคโตเป็นผู้ไปแล้วอัมหิย่อมเป็นปัจฉานุตัปปังอันว่าความตามเดือดร้อนในภายหลังโหติย่อมมีกัตวาเพราะกระทำกัมมังซึ่งกรรมอย่างใดตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นปัณฑิเตนะนามะชื่ออันบัณฑิตณกัตตพังไม่พึงกระทำอิติดังนี้ อนุสนธิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้อิติว่าปุคโลอันว่าบุคคลกัตวากระทำแล้วยังกัมมังซึ่งกรรมใด อนุตตปติย่อมเดือดร้อนตามภายหลังปุคโลอันว่าบุคคลอสุมุขโขมีหน้าอันชุ่มแล้วด้วยน้ำตาโรทางร้องไห้อยู่ปฏิเสวติย่อมเสวยเฉพาะวิปากังซึ่งวิบากยัสสะกัมมัสสะของกรรมใด ตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นปุคเลนะอันบุคคลกตังกระทำแล้วสาธุเป็นกรรมดีโหติย่อมเป็นนะหามิได้อิติดังนี้อโถอันว่าอาจอิติว่าปุคโลอันว่าบุคคลกตวากระทำแล้วกัมมังซึ่งกรรมอย่างใด ยังคือว่านิรยาทีสุอปาเยสุนิพัตตนสมัตถังทุกขุทริยังนิรยาทีสุอปาเยสุนิมัตตนสมัตถังนิพัตตนสมัตถังอันสามารถในอันให้บังเกิดอปาเยสุในอบายทั้งหลายนิรยาทีสุมีนรกเป็นต้นนิรยาทีสุอปาเยสุนิพัตตนสมัตถังคือว่าทุกขุทริยังทุกขุทริยังอันมีทุกข์เป็นกำไรอนุสรันโตเมื่อตามระลึกถึงอนุตตปติย่อมเดือดร้อนภายหลังอนุตตปติคือว่าอนุโสจติอนุโสจติย่อมเศร้าโศกภายหลังตัสสะกัมมัสสะอัตนาอนุสริตานุสริตะคเน ขีดคเนในขณะตัสสะกัมมัสสะแห่งกรรมนั้น อัตนาอันตนอนุสริตานุสริตะขีดตามระลึกแล้วและตามระลึกแล้วตัสสะกัมมัสสะอัตนาอนุสริตานุสริตะคเนในขณะแห่งกรรมนั้นอันตนตามระลึกแล้วและตามระลึกแล้วตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นปุคเลนะอันบุคคลกตังกระทำแล้วสาธุเป็นกรรมดีโหติย่อมเป็นนะหามิได้นาสาธุโหติคือว่านาสุนทรังโหตินาสิริทกังโหติสุนทรังเป็นกรรมงามโหติย่อมเป็นนะหามิได้นาสุนทรังโหติคือว่านาสิริทกังโหติสิริทกังเป็นกรรมสละสลวยโหติย่อมเป็นนะหามิได้อิติดังนี้ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปัททวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทอิติว่ายังกตวาอิติดังนี้อโถอันว่าอาจอิติว่าปุคโลอันว่าบุคคลตินตมุขโขมีหน้าชุ่มแล้วอสูหิด้วยน้ำตาทั้งหลายโรทันโตร้องให้อยู่อนุโพติย่อมเสวยวิปากังซึ่งวิบากยัสสกัมมัสสะแห่งกรรมใดอิติดังนี้ปทัทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทอิติว่ายัสสะอสุมุขโขอิติดังนี้เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนากัสสกาอุปาสโกอันว่าอุบาสกผู้เป็นชาวนาปัตโตบรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผล สัมปตาภิกขุปิแม้อันว่าภิกษุผู้ถึงพร้อมแล้วทั้งหลายพหูมากปาปูนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แลกัสสกวัตถุอันว่าเรื่องแห่งชาวนานิธิตังจบแล้ว